Hand it's a ticket, talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it.
สวัสดีค่ะมินนี่นะคะ วันนี้นะคะจะมาทำฟิลเลอร์กรอบหน้านะคะ ที่ P9 Clinic กับคุณหมอไนค่ะ ค่ะรอบที่แล้วนะคะ มินก็ได้มาเติมคางนะคะ กับคุณหมอไนนะคะ ที่ P9 Clinic ก็รู้สึกว่าชอบในผลลัพธ์แล้วก็ happy มากๆเพราะรู้สึกว่าคางอ่ะมันดูธรรมชาติขึ้นนะคะ แล้วก็สวยมากๆแบบหน้าดูเรียวดูแบบว่าเป๊ะปังมากๆ วันนี้ก็เลยจะมาฉีดกรอบหน้าเพิ่มนะคะ เพื่อความเป๊ะความสวยเผื่อจะเฉี่ยวแล้วก็คมเป็นสายฝอแบบเขาบ้างค่ะค่ะตอนนี้ก็อยู่ในห้องแล้วนะคะ ก็เข้ามาในห้องเนี่ยก็รู้สึกว่าบรรยากาศน่ารักมากนะคะ ตอนแรกก็แอบมีความกลัวๆนิดนึงกลัวเข็มอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้คือรู้สึกแบบ relax มากนะคะ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาแปะยาชากันค่ะ
ไม่บุ๋มละ
ไม่บุ๋มแล้ว
ตอนนี้ก็หน้าด้านขวานะครับ หมอทำตัวฟิลเลอร์กรอบให้น้องมินไปเรียบร้อยแล้ว จะสังเกตว่าอันนี้มันจะมีความ smooth ต่อกันตัวของตัว jawline หรือว่าตัวกรอบหน้านะครับ ตัวนี้ตอนแรกเนี่ยมันก็จะบุบอยู่หน่อยเนาะ แล้วพอเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ย smooth เลย จะเห็นว่ากรอบหน้าของน้องเขาเนี่ยก็จะได้รูปมากขึ้น แล้วก็ตัวนี้เราไล่ให้ไปจนถึงตัวคางเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำต่อกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะตอนนี้นะคะก็ฉีดเสร็จแล้วทั้งสองข้างนะคะ คุณหมอมือเบามากไม่เจ็บเลยนะคะ ก็กรอบหน้าก็คือแบบ ชัดมากแบบทำให้หน้าดูละมุนอ่ะคือชัดแบบไม่มีอะไรกั้นเลยค่ะ คือเป๊ะมากจริงๆค่ะ นอกจากแบบกรอบหน้าชัดแล้วหน้าก็ยังดูเด็กลงด้วยค่ะ รู้สึกชอบมากๆเลยค่ะค่ะตอนนี้นะคะมินก็ฉีดกรอบหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ชอบในผลลัพธ์มาก happy มากๆ คือหน้าดูแบบละมุนแล้วก็ดูเด็กด้วยค่ะ ที่สำคัญเนี่ยคุณหมอก็จะให้กล่องอันเนี้ยกลับบ้านด้วยเพื่อการันตีนะคะ ว่าของอะแท้แน่นอนไม่มีปนปลอมแน่นอนค่ะ ใครอยากมีกรอบหน้าสวยๆแบบมินก็เชิญมาที่ P9 Clinic ได้เลยค่ะ